สวัสดีครับ นี่ก็เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับสิ่งที่เจอวันนี้นะครับ ก็วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ ตอนช่วงบ่ายๆไปจะเย็นๆแล้วนะครับ ก็สำหรับที่ไทยก็น่าจะเป็นช่วงประมาณตีสี่นะครับวันนี้ก็จะมาเล่าครับ วันนี้จริงๆได้มีโอกาสออกไปข้างนอกนะครับ แล้วก็ได้ไปหลายที่เลยก่อนที่จะกลับมาถึงที่โรงแรมเมื่อไม่นานมานี้นะครับ หลักๆครับวันนี้ก็คือไปทำกิจกรรมอาสามาครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนาะว่าได้ทำอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าอยากจะเล่าก่อนว่าปกติครับ ผมได้มีโอกาสส่วนใหญ่ที่จะได้เกี่ยวข้องกับงานอาสาจะเป็นงานที่ได้รับการช่วยเหลือจากอาสาสมัครมากกว่านะครับ ตั้งแต่ตอนเรียนนะครับที่ได้รับการช่วยเหลือในการช่วยเรื่องของการเขียนการบ้านหรือว่าการอ่านหนังสือต่างๆนะครับ ไปจนถึงการเดินทางไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ หรือว่าไปร่วมกิจกรรมใดๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะได้เจองานเกี่ยวข้องกับงานอาสาในลักษณะนั้นมากกว่านะครับ ในลักษณะของผู้ถูกอาจจะเป็นผู้ถูกช่วยเหลือนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสทำงานอาสาที่เป็น part ฝั่งที่เป็นอาสาสมัครบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงงานอาสาสมัครครับตัวงานนี้เนี่ยผมได้ไปในช่วงบ่ายเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะขอเล่าไปตามไทม์ไลน์แล้วกันนะครับ ก็คือไปเล่าถึงช่วงเช้าก่อนคร่าวๆนะครับ เราได้เดินทางไปที่เป็น co-working space ครับ แล้วก็เป็น art gallery ด้วยนะครับ ก็คือเป็นสถานที่ที่รวบรวมงานอาร์ตงานศิลปะนะครับ รวมถึงมีโซนสำหรับนั่งทำงานด้วย ซึ่งราคาที่นี่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับสำหรับ co-working space นะครับก็ได้มีโอกาสไปเรียนรู้ว่า co-working space ที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ได้พบเจอกับคนที่ทำธุรกิจที่นี่นะครับ อยู่2คนนะครับ เขาก็มาเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่เขาทำนะครับ ความยากความง่ายที่เขาเจอนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับเขาด้วยนิดหน่อย แล้วก็อาจจะมีความคล้ายคลึงกันนิดนึง ก็คือผม กับเขามี background คล้ายๆกันครับ เขาก็เป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาทำธุรกิจนะครับ ก็ ได้มีการแชร์กันเล็กๆน้อยๆครับ ถึงเรื่อง ว่าเขาทำอะไรมาก่อน แล้วก็ผมทำอะไรอยู่นะครับ ก็เป็นอะไรที่สนุกดีครับ แล้วก็คุยกันพอสมควรนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นครับก็ เดินทางต่อนะครับ ไปที่นี่เขาเรียกว่าMidwest Food Bank นะครับ เป็นที่ที่ อันดับแรกนะครับ ที่นี่เป็น เหมือนองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ แล้วก็ เขามีงาน volunteer งานอาสาสมัครจำนวนมากเลยนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้มีโอกาสไปเป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ โดยจุดประสงค์ขององค์กรนี้นะครับ หลักๆก็คือการ รับเอาอาหารที่ อาจจะ เป็นเหมือนถ้าหากเก็บไว้หรือว่าปล่อยไว้เนี่ย อาจจะเสียแล้วก็ เกิด food waste นะครับ ก็คือเป็นขยะทางด้านอาหารนะครับ อาจจะเป็นอาหารที่ใกล้หมดอายุ หรือยังอาจจะเป็นแบบอาหารที่ ทางเชลฟ์หรือว่าทางผู้ผลิตไม่ต้องการแล้วอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันเป็นอาหารที่กินได้เนาะ แล้วก็ มันยังเป็นประโยชน์อยู่นะครับ เขาก็ ไปรับมา แล้วก็จากนั้นครับก็เอามา จัดเก็บในสถานที่ของเขานะครับ จัดเก็บใน warehouse ของเขา ซึ่งใหญ่มากๆนะครับ ที่ผมไปดูมานะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นครับเขาก็จะมีการเอาไปแจกจ่ายให้กับ ผู้คนที่ขาดแคลนอาหารนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสไปแพ็คอาหารครับ เป็น เหมือน เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ เป็นเหมือน พาสต้า ที่อาจจะ เป็นเหมือนพาสต้าสำเร็จรูปนะครับ ก็คือยังเอาไปทานเลยไม่ได้นะครับ อาจจะต้องเอาไปใส่น้ำหรืออะไรก่อนนะครับ สิ่งที่ พวกเราที่ได้ไปทั้งหมด 24 คนได้ทำนะครับ ก็คือ การแพ็คครับ โดยการที่เอาถุงมา แล้วก็ ตักพาสต้าใส่ถุงครับ พาสต้าจะมาแบบเป็นถุงใหญ่ๆเลย แล้วเขาก็จะเอามาเทใส่กล่อง ใหญ่ๆไว้นะครับ แล้วเราก็ใช้ช้อนใหญ่ๆตัก ใส่ถุงครับ เสร็จแล้วก็ซีล ปิดถุงครับ แล้วก็จัดเรียงใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ แพ็คทั้งหมดนะครับ รวมเป็นกล่องๆไปนะครับ ทำอันเนี้ยครับประมาณ น่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ ยืนทำกันไปนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสทำในหลายๆส่วนเลย ยกเว้นอย่างเดียวคือซีนนะครับ ที่ไม่ได้ทำนะครับ ก็เป็นอะไรที่สนุกมากนะครับ แล้วก็ รู้สึกดีมากๆที่เราได้ทำงานอาสาสมัครแบบนี้นะครับ เพราะว่าก็เป็นสิ่งที่เรา ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ทำสักเท่าไหร่นะครับ ได้แต่เป็นผู้รับมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เราทำ ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เขาก็มีการเอา ของทั้งหมดเนี่ยไปชั่งกิโลนะครับ แล้วก็ คำนวณออกมาเป็น จำนวนอาหาร จำนวนมื้ออาหารที่เราทำได้นะครับ ก็คือ 1,000 สิ่งที่เราแพ็คเนี่ยก็คือสำหรับ มื้ออาหาร 1,600 มื้ออาหาร ถ้าเทียบว่าเราจะเอาไปให้คนละ 1 ถุงหรือว่า 1 มื้อเนี่ย ให้คนกินได้ 1 มื้อเนี่ยก็คือ สามารถช่วยได้ทั้งหมด 1,600 คนนะครับ ก็เป็นจำนวนเงินเป็นจำนวนคนที่เยอะมากๆเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่สำหรับผมก็ค่อนข้างภูมิใจที่ได้ทำนะครับ ก็แล้วก็ สิ่งนี้ครับการทำอาสาเนี่ยเป็น สิ่งที่คนอเมริกันเนี่ยทำเป็นจำนวนมากอยู่แล้วนะครับ เขามีการประเมินนะครับออกมาเป็น จำนวนชั่วโมง แล้วก็เอามาจำนวนชั่วโมงของการเป็นอาสาสมัครนะครับ เอามาคูณกับ เงินที่ถ้าปกติแล้วจะต้องจ้างคน ต่อ1ชั่วโมงเนี่ย ก็ได้หลายหลายพันล้านหลายหมื่นล้านเลยนะครับ ก็คือ ช่วย เหลือในองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรกันได้จำนวนมากเลยนะครับ เทียบเท่า GDP บางประเทศเลยนะครับ บางประเทศได้เลยนะครับ ก็ผมจำไม่ได้ว่าเป็นของประเทศไหนนะครับ ที่เขาเอามาเทียบกันนะครับ ก็ถือว่า เยอะมากครับ แล้วก็ หลังจากนั้นครับก็เดินทางกลับนะครับ แล้วก็มาอัดคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าหากวันพรุ่งนี้เจออะไรแปลกๆใหม่ๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกครับ สวัสดีครับ